ร้านขายน้ำมะนาวมีที่แช่น้ำมีที่เล่นทรายน้ำเดี๋ยวเราไม่บอกว่าบ้านไหนอะ อ้าวเปิดมาก็เจอเลย ถ้าไม่หยุดก็จะแบนเลย
ปั่นจัด
ให้มาเล่นฟรีนะหนูน้อย
โอเคฮะ
ชินแล้วบอกอย่าพูดมาก
พิมพ์ครับไม่ได้พูด
ใจเย็นๆหน่อยดิโอ้ย
ว้าวโอ้ยว้าว
เรื่องมากว่ะ
อะไรเริ่มมาก็เจอคนทะเลาะกันเลยเหรอคุณน่ะเรื่องมากเรื่องเยอะยังไปทั่ว
ต่างคนต่างอยู่จบ
กูจะทนกับมึงได้ปะเนี่ยไอ้สัสแวแวแวอะไรเนี่ยวู้เรื่องคุณ
ครับคุณจะไปด่าเขาทำไมครับเดี๋ยวก็โดนแบนอีกเรื่องผมเองขาดความอบอุ่นนะเปล่า
ครับ
ควยเกิดอะไรขึ้นครับคนไทย
ไปถามเขาก่อน
ด่าตัวเอง
งานผมไม่แบนแถมยุ่งไปทั่ว
มึงล่ำไรสอคอเขาเลยแบนปยอ
ไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ถามคนชื่อเอ็ม
เอ๊ะอะไรเนี่ยเงียบเงียบยูเงียบก็เขาเรียกล่ำไร
แล้วเขามายุ่ง
ตอนนี้ไม่รู้ใครถูกใครผิดเจ้าของร้านไม่พอใจไงครับเขารำคาญ
รำคาญเรื่อง
เห็นไหม
ผมแค่จะคุยกับอีกคนมาหนักหัวเขา ตรงไหน
มึงทำตัวปัญญาอ่อน
ผมโมโหเพราะมันพูดมากฮะ
แล้วเองจะไปด่าทำมั่นก่อนปยอ
พูดมากไงก่อน
ตอนนี้เกิดเรื่องแล้ว
ให้เอ็มเป็นพยานเลย
นั่นแหละเรียกล่ำไรตามใจถ้าคิดว่าตัวเองไม่พูดมากเหมือนกูฆ่าพ่อมึงอะมึงเป็นไรกันนี่พอแยกย้ายเรื่องของมึง
ผมจะถามเองเขามายุ่งอะไรก่อนคุณย่างไรยุ่ง
เมื่อกี้บอกหยุดแต่ไม่หยุดอีกก็มึงทำตัวล่ำไรก็มีคนขอสรชม ออกไปอย่ายุ่ง
มึงอ่ะรั่วอะไรจู่ๆมาด่า
เลมอนใจเย็นยุ่งยุ่งหัวจะปวด
เป็นไรมากเปล่าไม่มีคนคุย
มึงอะหลอน
มุงอ่ะ
ใช่ผมเป็นคนตืดๆพี่อย่าพานใครพาน
มิงอบกรีดไหม
<laughs> พอเขาไม่พิมพ์ก็
หาเรื่องต่อ
ผมคุยกับเอมอยู่แล้วเขามาแบนผมพิมพ์ผิดตลอดเลยมั้งแบนจริงครับร้องเลยโอ้ยรำคาญหยุดแล้วแยกย้ายพูดโกหกเฉย
อะไรอ่ะรั่วอะไร
ผมคุยกับเอมอยู่เขายุ่งแหละ
โกหกละ
คำเดียวปะ
เอ็ม
อ๋อคนนี้ปะชะเอมเหรอ
มีพี่แบบนี้เลิกเถอะนิสัยแบงนี้
พูดลอยๆใครรับก็รับไปไปที่อื่นกันพี่ม่อน สรุปใครพี่ม่อนวะ อ้าว เดี๋ยว <laughs> งงไปซะกูเป็นพี่ชะเอมที่ดีนะไอ้พูดแบบนี้ได้ไงวะเย่เย่
เสือพี่แบบนั้นอยู่ไปก็จะเป็นโรคประสาท
ตาแต่แพมไรน้องแพมแพมทำไรพูดมากเปล่า
บอกคนอื่นหยุดแต่ตัวเองไม่หยุดดูทำตัวทำตัว
<laughs> ยังด่ากันอยู่นะ
ใครรับรับไปลอย
กูว่าแล้วทำไมเขาถึงแบนล่ำไรผมที่ชื่อเลยมึงข้องไรกูวะเอาไหมไอ้เตี้ย <laughs> อะไรวะน่ะตรงนี้มีแต่คนจะตีกันเหรอเดี๋ยวกูเอาปากกัดคอมิงน้องกูหายออกมาเมียกูมาละเป็นเซิร์ฟที่สุดยอดจริงๆเลยนะ ตอนแรกเราจะมาไอ้ร้านนี้ไม่ใช่เหรอร้านขายน้ำมะนาวแต่ว่า
คงไม่ต้องไม่ต้องซื้อแล้วล่ะ
หัวเราฟรีมาสมัครพนักงานพิซซ่าได้เลย
ส่งถึงบ้าน นี่หรอ Delivery ไปแล้ว ต้องสั่งเอาเหรอ
เก๋ วันเกิดวันอังคารที่สิบเจ็ดกันยายนพศสองห้าหกเจ็ดวันเกินข้าวเหนียว
เอส บี ดี นะ แต่จริงๆยังไม่ถึงวันเกิดเขาหรอก
วันนี้วันที่สี่
คลิปนี้ไม่รู้จะลงวันไหนนะเอาเค้กมาว้าวเค้กน่ากินเชียวอ้าวแล้วมันให้ได้ปะก็น่าจะให้ได้
หรือ
หรืออะไรอ่ะเธอ โอเคไปก่อนนะสุขสันต์วันเกิด คอดียอเออตรงนี้น่าจะเกิด การปั่นเกิดขึ้นนะโอ้โห เราพบซากซากการปั่น
เป็นปลาดุกห้ามออกห้ามออกไงแดดตรงนี้ร้อนมากๆจึงอาจจะทำให้คุณเปลี่ยนเป็นร่างต่างๆได้
ตรงนี้มันเคยมีปลาดุกเหรอ ฮะ ใครทำอะไรใครเล่นรถกระตุก อ๋อนี่ไงเห็นละเห็นละตัวการเนี่ยขี่ม้าเนี่ยโอ้โห รถคุณก็เบาซะเหลือเกิน ดูดิ
stop
โอ้โห stop ดูนู่น ฮะ
นายไง
อายุเท่าไหร่ปากทำไมเป็นงั้น
สิบหกสิบเจ็ด
โห
สิบหกสิบเจ็ดยังโหอ่ะ
เราเพิ่งสิบสามเอง
ผมสิบเก้าเองสิบเจ็ดจริงปะเนี่ย
ทำไมมีแต่คนแก่หยอกหยอกฮ่า
แต่งตัวทำไมเป็นงี้
มีอย่างอ้าย
ฮะจีบ
ฮะอยู่นั่นแหละเป็นไรฮะ
โอ้
เปลี่ยนร่างละ
ตัวสีน้ำตาล
ฮะทุกทีฮะ
จีบฮะ
เดบอกพอดีคนเยอะ
แล้วอายุเท่าไหร่ครับ
ยิ่งพูดยิ่งทำถามใครล่ะ
แฟนของตนน่ะ
เฮ้ยแต่ละมือแต่ละเดย์
อายุเท่าไหร่น้องชาย
ฮะเต็งเต็ง
ฮะแล้ววาวาอายุเท่าไหร่
ก็สิบสามไม่ใช่เหรอคนเนี้ยสิบสามเห็นไหมก็คนเดิมนี่หว่า
อ๋อผมสิบสี่คนนี้สิบห้าสิบสี่
ถามเพื่อถามเพื่อถามเพื่อ
ผมสิบเก้าถามเฉยๆ
ไอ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 
เป็นพี่วาวาเหรอครับ no no
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมจีบวาวาได้ไหมได้คะ
อ้าวสรุปคนนี้เป็นผู้หญิงเหรอเดี๋ยวบอกคนเยอะคนเยอะคนเยอะ
มาไปบอกไกลๆอย่าบอกนะว่าว่าได้
มือไปโดนไปยิงให้พ่อมึงดูไปควาย เกิดการทะเลาะกันอีกแล้วควายแท้ๆไม่มีวัวผสม
ฮ่า
คนนี้น่าจะต่างชาตินะ
ปามกระดูกไปฮ่า
เราไม่เล่นเลยนะบายว้าวขอบคุณมากบาย
หลงเขาเข้าแล้วแต่ไม่กล้าบอกก็เพราะเขามีคนรักแล้วไงเขารักกันเราได้แค่มองเขารักกันนะดิท้อชิบหาย
ใครมาระบายความในใจไอ้ว่าแต่นี่มันเป็นเหมือนไอ้นี่ไว้วาดรูปเลยอ่ะมันเอาไว้วาดรูปไม่ใช่หรอเอ้ยคนนี้ปะ คนนี้ปะวะเด็กอ้วนระบายความในใจ อ่าม
องเขาแทบตาย
เอ้ยอย่าบัง
มองเขาแทบตายได้เป็นแค่พี่น้อง
คนนี้เศร้าอะไร เลี้ยงได้ไหมได้สิไปคุณอยากเลี้ยงตั๊กแตนเหรอ
เคมาละเน็ตหัวคอวยอลูกพี่ได้สัตว์เลี้ยงละ
เฮ้ยคนนี้คือลูกพี่อะนะผมคือควายฮะ
ตุ๊กแตนสัตว์เลี้ยงเหรอ
คุณพิมพ์สัตว์ไม่ถูกเนี่ย
อ้าวน้องกูเป็นควายแล้ว
อย่าเอาเข้าปั้นผมนะแมวเข้าปั้นบูดฮ่าฮ่านั่นสัตว์เลี้ยงโคผม
มาแดกหญ้าครับน้อง <laughs> อะไรวะเนี่ย อ้าว มากินจริงมากินจริง ก็เขาเป็นควายไง อันนี้ไม่ได้ด่านะเขาบอกเขาเป็นควายเองงำงำงำอ๋อ โอ้ยฮะเขาหยอกกันเขาหยอกกัน อะไรเนี่ยแป๊บนะน้องรัก เฮ้ยทำไรคุณจะพาอะไรนะลูกพี่ลูกพี่คุณไปไหนลูกพี่ไหนว่าเลี้ยงผมแบบไม่เห็นพาไปไหนเลยเนี่ยลาก่อนนะ <laughs> ตะกแตนแตก เขียนใหม่ร้านพิซซ่าหลังที่สิบเจ็ด ร้านพิซซ่าใครเป็นเจ้าของครับคุณทันจิโร่ อ๋อนี่ไงทันจิโร่เป็นเจ้าของเปิดสิบโมงนอปิดปิดหกร้านเปิดยังครับ คุณทันจิโร่แต่มัน open อยู่นะไม่เราถามเขาให้เขาตอบ โอ้ยคุณคุณไม่ตอบ ผมยังไม่ได้สั่งเลยเอาหน้าอะไรฟรีเอาพิซซ่าหน้าตั๊กแตนทอดแจกฟรีไม่มีลูกค้าผมรู้ว่าแจกฟรีแต่แบบว่าแจกที่ผมต้องการได้ปะล่ะเอาพิซซ่าหน้าตั๊กแตนทอด มาให้ใหม่ให้ใหม่เออ แล้วมันเปิดดูไม่ได้ด้วยไง ปึ๊บ ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวนี้ไม่ล่าสูนนะเหรอมาเปิดร้านพิซซ่าเฉยถือถือ ถือเลย จะพาผมไปไหน นี่ไงพิซซ่าพิซซ่า ปึ๊บ มันเข้าช่องกลางได้ปะ เฮ้ยได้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 เฮ้ยเหมือนจะไม่ได้ ผมแค่จะเข้าไปดูพิซซ่านิดนึงอะฮะ เฮ้ย กินถาดนี้ก็ได้ เดี๋ยวกูจัดงานศพให้เอาเปล่า ใครจะถือผมอีกแล้ว เห็นสัตว์ตัวเล็กไม่ได้เลยน่ะ จะพาไปไหน อ้าวปล่อยเลย บ้าน ซี บี ไอ เอ ดี คิว Commerce ที่สิบสองคืออะไรวะ ดูไม่น่าเข้าเลยเนี่ย ไปดีกว่า อยากเจอใครมากได้ไหมจะกวน เราโชคดีอะดิเย่เย่ได้กินวัวของแพงเลยเอาไปต้มหรือย่างดีย่างดีกว่าใครจะถืออีกละ เอาไม่เกรียมๆหน่อยนึงใช่ใช่เอาย่างเราให้ <laughs> ไม่เราได้ไง น่ากลัว อ้าวเฮ้ยคุณกลัวตั๊กแตนได้ไงเนี่ยเกาะหัวเลย เกาะหัวไปเลย โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับตั๊กแตนด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย